สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กที่ออกใหม่ของทางมาจอเร็ตนะ เป็นซีรีส์ของ Toyota Celica Series นะครับทุกคนครับนี่ครับมี สาม สี สาม แบบครับ เป็นคันสีฟ้าคันสีออกส้มๆ แล้วก็สีเขียวอ่ามาดูรายละเอียดที่ปกเลย รอบนี้ทำออกมาเป็นแพ็คออกสีดำๆครับทุกคนนะ หน้าปกตรงนี้จะเขียนว่า Toyota Celica Series Majorette็ตเป็นภาพสี ส้มนะของเซลิก้าคันสีส้มครับนะแล้วก็มีรถมาให้หนึ่งคันนะครับทุกคนเหมาะสำหรับ สาม ปีขึ้นไปเป็นแพ็คสีดำครับนะด้านหลังจะมีรายละเอียดบอกว่าในซีรีส์ของ Toyota Celica Series นะมันจะมี สาม แบบครับก็เป็นสีฟ้าสีส้ม สีเขียวตามรูปนี้เลยนะเออจะจำหน่ายในประเทศไทยเราก็เป็นซิมว่าทอยประเทศไทยครับคันละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทครับมีจำหน่ายอยู่ เซเว่นอีเลฟเว่นช่วงนี้นะใครชอบเซลิก้าอย่าลืมไปจัดอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูทั้ง สาม คันนี้เลยครับทุกคนครับมาแกะกันเลยครับคันสีฟ้านะอือนะนี่นี่แล้วก็เป็นคันออกสีส้มๆครับทุกคนแน่อย่างเท่อย่างเท่นะแล้วก็มีคันสีเขียวนะครับอ่านะอ่ะดูรายละเอียดครับนี่ครับใต้ท้องรถจะมีรายละเอียดครับนี่ครับ Toyota Celica จี ที Coupe อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบหก มาจอเร็ต Made in Thailand นะอ่าครับมาดูกันนะครับ ตัวรถเนี่ยคันนี้เป็นคันสีฟ้านะนี่ครับด้านหน้าเราจะเห็นอ่ะโฟกัสนิดนึงนะกระจังหน้านะครับไฟหน้าแบบพลาสติกตัวอักษร จี ที อยู่ตรงกลางนะครับกันชนด้านหน้าแม่โคตรแจ่มมาเท่คลาสสิกวิกิชอบมากครับดูคลาสสิกสวยนะ นี่ด้านข้างตัวรถสีฟ้าจะเป็นสีฟ้าออกเงาเงานะเฮ้นี่ครับอ่าโฟกัสยากนะ <laughs> ล้อนี่ก็เป็นล้อแบบใหม่เหมือนเซลิก้าคันสีเหลืองหลายคนอาจจะเคยเก็บสีเหลืองไปแล้วนะนี่ครับจะเป็นล้อสามก้านนะ อ่ะ โฟกัสโฟกัสล้อสามก้านนะมีแถบตรงนี้ครับสีดำแดงแล้วมีตัวอักษรตัวอักษร จี ที ครับทุกคนนี่โฟกัสยากนิดนึงนะยังมีโลโก้เซลิก้าบริเวณนี้นะฝาถังน้ำมันนะครับนี่นะ โอ้แจมนี่ไฟท้ายนะนี่ไฟท้ายตัวอักษร จี ที นะดู แม่ดูสวยคลาสสิกดีมากนะนี่ครับแล้วก็รุ่นนี้มันเปิดประตูได้นะเปิดประตูแบบใหม่นะไม่ใช่สปริงนะนี่เปิดปรับระดับเปิดประตูได้เปิดมากเปิดน้อยนะครับนี่ไม่ดีดกลับแบบเร็วเหมือน เหมือนรุ่นทั่วไปนะเมื่อรุ่นก่อนหน้านี้นะอ่านี่ครับนะก็จะพวงมาลัยซ้ายนะครับกระจกใสครับนี่ครับอ่าคันสีฟ้าโคตรเท่โคตรเท่นะอ่าเอาไว้โพสลงโซเชียลวันศุกร์ได้นะ <laughs> นะครับนี่ โอ้นะมาดูคันสีส้มหน่อยคันสีส้มนี่เอาไว้เล่นวันพฤหัสได้นะ <laughs> นะครับแม่งส้มได้ใจมากทุกคนนะ ส้มแป้นเลยนะเออนะครับอ่านี่ดูรายละเอียดกันนะครับนี่กระจังหน้าโอ้โหตัวอักษร จี ที ชัดเจนมากนะไฟหน้าพลาสติกนะไฟหน้ากลมๆเลยนะตัวรถสีส้มนะนี่กระจกมองข้าง นะล้อคลาสสิกสามก้านนะตัวอักษร จี ที นะนี่ฮะตัวอักษร จี ที เนี่ยโคตรแจมโคตรแจม ด้านหลังด้านหลังนี่ตัวอักษร จี ที ไฟท้าย นะอ่าเปิดประตูได้อ่านี่ โคตรเท่โคตรเท่นะเออนะเออใครชอบสีไหนก็ไปเลือกเก็บแล้วกันนะครับไม่ต้องเอาครบตามพี่กิตก็ได้นะ อ่าพี่กิตหามารีวิวให้ดูนะครับก็เลยต้องเอามาครบซีรีส์ซะหน่อยนะทุกคนครับอ่ะ วางไว้นี่โอ้โหนะ เท่เท่เท่นะคันสีส้มนะก็สีเขียวนี่เอาไว้เล่นวันพุธกับเพื่อนในโซเชียลได้นะ นี่โคตรเท่โคตรเท่นะสีเขียวนี่ก็แบบ แม่เขียวได้ใจอีกแล้วนะตัวอักษร จี ที นะครับนี่ จังหน้าไฟหน้าใช้ได้ใช้ได้นะรุ่นนี้นะดูแล้วมันคลาสสิกน่าน่าเก็บสะสมนะใครเริ่มเก็บรถเหล็กเนี่ย มาเก็บเซลิก้าก็ได้เหมือนกันนะเริ่มมีหลายแบบขึ้นมาแล้วนะเก็บกันให้สนุกเก็บกันให้สะใจเลยครับคนที่ชอบเก็บสะสมรถโมเดลนี่ครับ Toyota Celica Series นะของทางมาเจวางจำหน่ายอยู่ เซเว่น อีเลฟเว่น ช่วงนี้ไปจัดกันได้ครับทุกคนคันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ อย่างสวยคลาสสิกเลยครับ Toyota Celica ของทางมาจอเร็ตนะมีสีฟ้าสีส้มสีเขียวมีขายอยู่ที่เซเว่นช่วงนี้เลยไปจัดกันได้ครับทุกคนแพ็คดำๆแบบนี้นะครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสำหรับแฟนตัวยงที่ชอบสะสมรถเหล็ก Toyota Celica รุ่นเนี้ยคลาสสิกน่าเก็บมากครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ